สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากความเคลื่อนไหวของนายโทนี่วูซัมหรือว่าทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหวในการโจมตีรัฐบาลอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะล่าสุดนั้นเนี่ยนะครับจากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนั้นได้ออกมาประกาศนะครับว่าจะเปิดประเทศให้ชาวต่างชาตินั้นเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ปรากฏว่านายทักษิณนั้นเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดเนี่ยครับมาซัดไปยังรัฐบาลทันทีว่าเปิดประเทศไร้หลักคิดทำงานแบบเช้าชามเย็นชามนะครับนี่เป็นพาดหัวของเว็บไซต์ข่าวสดนะครับแต่ว่าถ้าไปดูก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2564 ตอนนั้นเนี่ยปรากฏว่านายทักษิณชินวัตรนั้น ได้ออกมาพูดเหมือนกันนะครับบอกว่าจี้เร่งเปิดประเทศชี้โลกแข่งขันดึงดูดนักท่องเที่ยวหวั่นไทยตามไม่ทันตอนนั้นคือว่ารัฐบาลนั้นปิดประเทศนะครับ บอกว่ากรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ใช้ชื่อโทนี่วูดซัมไปร่วมวงสนทนาในการจัดงานครบรอบ1ปีกลุ่มแคร์ภายใต้แนวคิด Care to the Future ท่องเวลาหาทางออกในคืนวันที่ 17 มิถุนายน 2564 โดยปาฐกถาหัวข้อ Care the Future โดย บางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับทางด้าน นายทักษิณชินวัตรนั้นได้พูดถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมออกมาประกาศแผนเปิดประเทศภายใน 120 วันว่าทั่วโลกนั้นกำลังแข่งขันกันมากเรื่องการดึงดูดนักท่องเที่ยวไปยังประเทศตนเองเขามองว่าทนไม่ไหวแล้วกับภาวะที่ประชาชนลำบากภาวะที่เศรษฐกิจแย่แล้วภาวะของการที่หยุดชะงักในการเจริญเติบโตการเก็บภาษีของรัฐก็แย่ลงเขาเตรียมเปิดแล้วแต่ของเราจริงจังได้แล้วนานกว่านี้ประชาชนจะลำบากไปแจกเงินก็ไม่พอไม่พอกินจริงต้องรีบเตรียมตัวเปิดประเทศเศรษฐกิจของประเทศได้แล้ววันนี้ไทยต้องเตรียมตัวว่าไม่นานโควิดก็จะเหมือนไข้หวัดไม่มียารักษามีวัคซีนแล้วก็มีภูมิคุ้มกันหมู่เศรษฐกิจต้องเตรียมตัวเปิดไปพร้อมๆกันถ้ายังไม่เตรียมตัวเปิดมาก็สู้คนอื่นไม่ได้ดังนั้นวันนี้ต้องเตรียมตัวได้แล้วนั่นคือสิ่งที่นายทักษิณชินวัตรพูดเอาไว้ในคืนวันที่ 17 มิถุนายน 2564 นะครับตอนที่พลเอกประยุทธ์นั้นบอกว่าจะเปิดประเทศภายใน 120 วันนายทักษิณก็ออกมาโจมตีนะครับว่าต้องรีบเปิดประเทศนะครับเพราะว่าทั่วโลกนั้นแข่งขันกันดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าประเทศกันแล้วไทยเนี่ยจะล้าหลังไทยจะตกขบวนทันทีถ้ารอ 120 วันแต่ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับผ่านมาจนถึงเดือนตุลาคมครบ 120 วันพลเอกประยุทธ์นั้นประกาศเปิดประเทศปรากฏว่านายโทนี่ทักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยนะครับออกมาบอกว่ารัฐบาลนั้นเปิดประเทศแบบไร้หลักคิดทำงานแบบเช้าชามเย็นชามผสมผสานกันไปหมดแค่ให้คนเข้ามาเยอะๆโดยไม่สนใจอย่างอื่นโทนี่วูดซัมนั้นเนี่ยครับก็พูดผ่านคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์อีกครั้งหนึ่งคิดเคลื่อนไทยในหัวข้อ7ปีพังขออีก5ปีคงพินาศฮัลโหลคนไทยไว้ใจประยุทธ์ได้หรือเนี่ยนะครับคุณผู้ชมปรากฏว่าช่วงหนึ่งการพูดคุยนั้นนายโทนี่บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศเปิดประเทศเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงขอชื่นชมความมุ่งมั่นของนายกที่ทำจริงๆตนบอกจะเปิดประเทศใน180วันแต่ท่านบอกจะเปิดภายใน120วันแต่ตอนนี้ตนบอกว่าจะเปิด180วันนั้นต้องทำหลายเรื่องทั้งเรื่องวัคซีนให้เรียบร้อยฉีดให้ครบ2เข็มเกิน 60% วัคซีนต้องมีคุณภาพระบบสาธารณสุขต้องพร้อมมีเตียงมีหมอมียารักษาสำหรับเฟสต่อไปถึงจะเปิดประเทศได้แต่บอกวันนี้รัฐบาลนั้นบริหารงานแบบเช้าชามเย็นชามไม่เร่งสปีดเท่าที่ควรคำถามเนี่ยครับว่าแล้วนายทักษิณรู้ได้อย่างไรตัวเองอยู่ต่างประเทศวันนี้กลับกรอกคราวที่แล้วมิถุนาพูดอย่างหนึ่งพอมาตุลาพูดอีกอย่างหนึ่งคล้ายๆกับนักการเมืองฝ่ายค้านของประเทศไทยเลยครับพูดแบบนี้อะไรก็ได้ขอให้ได้ค้านไว้ก่อนเช่นเดียวกันเลยครับนี่ฮะนายทักษิณชินวัตรนั้นย้อนกลับไปดูสิครับว่ามิถุนายนตัวเองเคยพูดอะไรเอาไว้แล้วตุลาคมวันนี้ทำไมถึงกลืนน้ำลายตัวเองมาพูดอีกอย่างหนึ่งอีกแล้วแบบนี้เนี่ยครับเขาเรียกว่ามุ่งแต่จะโจมตีดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนคุณผู้ชมจากหัวขบวนไปยังท้ายขบวนไม่แตกต่างกันเลยครับคอยที่จะแซะคอยที่จะทำลายประเทศบั่นทอนประเทศแบบนี้อยู่ร่ำไปครับ